สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ HG Godzilla หรือว่ากาชาปอง Godzilla ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะครับ เป็น Godzilla สายพันธุ์อเมริกันที่ดีไซน์ออกมาแล้วแฟนๆรับได้นะครับ ไม่เหมือนกับ Godzilla ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ก็คือเจ้า Godzilla ปี สองพันสิบสี่ เนี่ย แฟนๆรับได้เลยครับ อืม ก็คือดีไซน์มันออกมาได้สวยมากอ่ะ อืม หลังจากที่กาชาปองห่างหายไปนานแล้ว นึกว่าจะไม่มีเซตอื่นแล้วนะครับ แต่ก็ในปี สองพันสิบสี่ ก็มีเซตนี้มา ก็ถือว่าช่วยต่อชีวิตให้กับกาชาปองก็อดซิลล่าได้เลยทีเดียว อืม ก็เซตนี้จะเป็นเซตที่ใครๆหลายคนอยากมีไว้ในครอบครองนะครับ เพราะว่ามันเป็นเซตที่หายากมาก ตอนมันเข้าบ้านเราแรกๆเนี่ย ปี สองพันสิบสี่ เนี่ย ผมเห็นมาแค่ สองถึงสาม ชุดเองนะ ของเจ้าที่เอามาขายอ่ะ อืม แล้วแบบขายหมดไวมาก แล้วก็จะมีแบบเป็นแยกเป็นเศษขายอ่ะ ส่วนใหญ่คนที่ซื้อก็จะได้มาแค่สามตัว เนี่ย เจ้าตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ก็อดซิลล่าตัวนี้ครับ ส่วนตัวพ่นไฟเนี่ยจะหายากมาก เออ เวลาซื้อมาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะได้ไม่ครบสี่ตัวนะ จะขาดตัวพ่นไฟไปตัวหนึ่ง อืม ก็เดี๋ยวรายละเอียดของเซตนี้แต่ละตัวนั้นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ครับ ตัวแรกของเซตนี้เราก็มาเริ่มกันที่เจ้า Godzilla ปี สองพันสิบสี่ นะครับ หรือว่า Godzilla Monsterverse นั่นเองนะครับ อืม ดีไซน์หลายคนก็อาจจะบอกว่าเหมือนเต่า บางคนก็อาจจะบอกว่าเหมือนหมี อืม เพราะมันค่อนข้างจะดูแบบกำยำอยู่นะ เออ สำหรับผมก็ ถ้าในฐานะกาชาปองนี่ก็ได้อะ ผมให้ผ่านนะ อืม พูดในฐานะนักสะสมกาชาปองเนี่ย กาชาปองก็อดซิลล่าเนี่ยให้ผ่าน ก็รูปร่างหลักๆแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ อืม ดีไซน์ออกมาได้ถูกใจครับ ก็ตอนแรกก็ลุ้นเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไง อืม ก็เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบของเจ้าตัวนี้กันนะครับ ครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเจ้า Godzilla ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะครับ อืม ภาคนี้ก็จะเป็นเปิดจักรวาลของ monster เลยนะครับ ก็เรามารอลุ้นกันนะครับว่า จะรุ่งไหม จะมีหลายภาคหลายตอนเหมือนของ ญี่ปุ่นไหมนะครับ แต่เสียงตอบรับจากแฟนๆค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ รายละเอียดโดยรอบ หลักๆแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลยครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เจ้ามูโต ก็จริงๆแล้วชื่อมันเป็นตัวย่อนะ M U T O อ่ะ ก็ย่อมาจาก Massive Unidentified Terrestrial Organism ก็ประมาณว่าเป็น สิ่งมีชีวิตภาคพื้นดินขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถระบุได้ อืม ก็ตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับ เป็นมูโตเพศเมีย คือในภาคเนี้ย ปี สองพันสิบสี่ เนี่ย มันจะ สู้กับเจ้าพวกนี้แหละก็อดซิลล่า มันจะมีสองตัวเพศเมียกับเพศผู้ เพศเมียก็จะเป็นตัวเนี้ย ไม่มีปีก อืม ไม่มีปีกแล้วก็จะเดินอยู่ เอ่อ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ขา อืม เรามาดูรายละเอียดกันครับ ก็ตัวนี้เนี่ยต้องจับแบบ ระมัดระวังเลยนะ ชิ้นส่วนมันค่อนข้างบอบบางมากตัวมันก็เล็ก เนี่ย แล้วผมก็ไม่ได้กาวไว้ด้วย อุ้ย มันก็จะหลุดง่าย ไม่ได้กาวไว้ ก็คือถ้าได้มาก็ ตั้งไว้ระวังระวังแล้วกันนะครับ อย่าไปโดนมันบ่อย ชิ้นส่วนมันค่อนข้างจะแบบ บอบบางมากอะ่ะ ดูแล้วก็ ทำออกมาได้สวยนะ อืม สำหรับกาชาปองถือว่าเยี่ยมมากเลยตัวเนี้ย ก็เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบของเจ้าตัวนี้กันนะครับ ครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเจ้า มูโตเพศเมียตัวนี้นั่นเองนะครับ อืม สำหรับผมให้ผ่านเลย มันเป็นคล้ายๆกับพวก แมลงนะ แมลงในยุคแบบ เมื่อนานมาแล้วอะเออ มันเคยเจอกับพวก ก็อดซิลล่ามาก่อน อืม หรือว่า พวกบรรพบุรุษก็อดซิลล่าตัวที่คล้ายก็อดซิลล่าอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ต้องไปอ่านในเรื่องเสริมเอานะครับ เป็นหนังสือ หลักๆแล้วพลังมันก็แค่แบบ ทำลายคลื่นเสียงอ่ะ เออ ทำให้พวกไฟฟ้าวงจรดับอะไรพวกนี้ ใช้ไฟไม่ได้กลับไปสู่ยุคหินเหมือนเดิม เออ ประมาณว่าไม่ต้องแบบ ใช้เทคโนโลยีอะไรกันเลยอ่ะ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลยนะครับ ครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้ามูโตเพศผู้นะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไป เพศเมียจะไม่มีปีก แล้วก็มีแปดขา แล้วก็นี่จะเป็นเพศผู้ มีหกขา ก็คือตัดขาไปหนึ่งคู่เออ แล้วก็เป็นปีกแทนเออน่าจะใช่แหละ ก็ ตัวนี้ค่อนข้างลำบากใจในการรีวิวมาก เนื่องจากแบบ มันเปราะบางนะ ตัวเนี้ย เออ ตัวนี้เปราะบางกว่าตัวเมื่อกี้อีก ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดโดยรอบกันนะครับ มันจะมีฐานค้ำมาให้นะ ไม่งั้นมันล้มแน่นอน เพราะว่าปีกมันหนัก อืม หลักๆแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ผมจะพยายาม จับให้แบบดูให้แบบถนัดที่สุดนะ เพราะว่าก็เสียวชิ้นส่วนมันเหมือนกัน อืม อย่างที่บอกอะตัวมันแบบ มันเปราะบางนะ อืม เดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ หลักๆแล้วทำออกมาได้สวยเลย สวยมากๆ เป็นแบบกาชาปองแบบ ที่สวยเลยอ่ะ อืม โอ้ ตรงข้างหลังมันนี่ดูๆแล้วคล้ายๆกับ เครื่องบิน เครื่องบินสเตลนะ อืม อืม มันเป็นแมลง แมลงดึกดำบรรพ์ ดูข้างหลังชัดๆหน่อยสิ อืม เดี๋ยวขอดูหน้าชัดๆอีกรอบหนึ่ง อืม โอเค จับแบบระมัดระวังมากตัวนี้ แล้วก็มันจะมาพร้อมกับฐาน เนี่ย มันเป็นที่ค้ำแหละ เออ เรียกว่าที่ค้ำแล้วกัน ใส่ไว้ ไม่ให้มันล้ม ก็เข้าท่าดีอ่ะ อืม ดูแปลกๆดี ถือว่าทำออกมาได้ดีตัวเนี้ย เซตเนี้ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบของเจ้าตัวนี้กันนะครับ ครับ และนี่ก็คือรายละเอียดโดยรอบของเจ้า มูโตเพศผู้นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นมันมีปีกนะ ในเรื่องมันก็บินได้แหละ พลังก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ มัน มันไม่มีพลังลำแสงอะไรพวกเนี้ย หลักๆของพวกมูโตก็คือพวกแบบ เป็นคลื่นเสียงทำลายวัตถุวงจรไฟฟ้าพวกนี้แหละครับ อืม ซึ่งไม่ใช่ปัญหาอะไรของก็อดซิลล่าเลยในการสู้กับมัน โอเคครับ ถือว่าทำออกมาสวย เส้นเนี้ยผมว่าสวยหมดเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเลยนะครับ ครับ ที่ตัวสุดท้ายของเซตนี้กันเลยนะครับ ก็ เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของเซตนี้เลย ก็คือเจ้า Godzilla ปี สองพันสิบสี่ รูปแบบพ่นไฟนะครับ เป็นตอนพ่นไฟนั่นเอง อืม ก็คือเป็นโมเดลจาก เจ้าตัว สองพันสิบสี่ ตัวแรกนั่นแหละ แล้วก็เอามาลงสีครีบหลัง แล้วก็ใส่ไฟเข้าไปให้เป็นตอนพ่นไฟ นี่ ก็จะเหมือนกันหมด ยกเว้นครีบหลังที่ ตอนพ่นไฟจะเป็นสีฟ้า อืม ก็ไม่เป็นไร ถือว่าโอเคให้ผ่าน อืม เดี๋ยวมาดู ก็รายละเอียดก็เหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกัน ไหนๆก็รีวิวแล้ว รีวิวให้มัน ครบๆไปเลย เนี่ยมันก็เป็นตระกูลก็อดซิลล่า อืม ก็ ไม่มีอะไรต้องบรรยายมากครับ ทำออกมาดี ทำออกมาดีเลยทีเดียว ดีกว่าที่คาดมาก อืม แล้วพอใส่ไฟเข้าไป ไฟก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นสองชิ้นออกมาอย่างเงี้ยไฟ อืม ให้เราต่อเข้าไป ชึบ พอต่อแล้วก็ใส่เข้าไปตรงปากมัน ตรงเนี้ยมันจะเป็น เห็นไหม นี่เป็นแบบเนี้ย เป็นเอาไว้แบบ เรียบไปกับ เพดานปากข้างบนน่ะ เออ แล้วก็ ปากด้านล่าง ก็จะได้รูปแบบเป็นอย่างนี้ อืม เป็นก็อดซิลล่า สองพันสิบสี่ ตอนพ่นไฟนั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดโดยรอบกันครับ ครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดโดยรอบของเจ้า Godzilla ปี สองพันสิบสี่ เวอร์ชันกำลังพ่นไฟนะครับ ก็ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย แต่ค่อนข้างจะกินพื้นที่ไปหน่อย เพราะว่า ผมถึงกับต้องเอากล่อง ที่ใส่ฐานฐานหมุนเนี่ยมาวางไว้บนฐานหมุนอีกทีเลย ปกติตัวมันก็ยาวอยู่แล้ว แล้วนี่แบบ ใส่ไฟมันเข้าไปด้วยเป็นตอนกำลังพ่นไฟเนี่ย กินพื้นที่มากนะครับ ก็รายละเอียดโดยรอบก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าออกมาทำออกมาได้โอเคครับชุดนี้ โอเคครับ ครับ และนี่ก็คือ HG Godzilla หรือว่ากาชาปอง ก็อดซิลล่า ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะครับ ก็อลังการเลยครับเซตนี้ ก็ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จนกว่าจะพบกันใหม่